เช้านี้นะคะ น้องขวัญเงินไม่สบายนะคะ แม่ๆจ๋านะคะ เลยโทรแจ้งคุณหมอนะคะ ทางคุณหมอสถาบันช้างนะคะ ได้มาตรวจนะคะ ดูอาการของน้องขวัญเงินนะคะ คุณหมอบอกว่านะคะ เคสแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นมือเท้าปากเปื่อยนะคะ แต่น่าจะไปเหยียบอะไรมาเนาะ ก็เลยบวมนะคะ แล้วก็บวมขึ้นมาตรงหัวเข่าเนาะ บวมแค่ขาข้างเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันพรุ่งนี้คุณหมอจะนำอุปกรณ์ นำเครื่องมือนำยานะคะ มารักษาเนาะ เบื้องต้นเราก็รักษาแบบโบราณไปก่อนนะคะ ต้มน้ำสมุนไพรนะคะ เป็นยาที่ไว้ใช้รักษาเวลา ช้างเจ็บขาเนาะแม่ๆนะคะ การรักษาแบบนี้นะคะ จะสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษโบราณแล้วเนาะแม่ๆนะคะ เป็นต้มยาสมุนไพรนะคะ แล้วก็ราดอาบอุ่นๆนะคะ ตรงที่เจ็บขาถ้าเหยียบอะไรนะคะ ก็ ลดแบบนี้ไปสักวัน2วัน3วันเดี๋ยวก็จะมี ที่เหยียบเนาะ มันจะโผล่ออกเนาะนะคะ คุณหมอก็แจ้งว่าไม่ได้เป็นมือเท้าปากเปื่อยนะคะ ก็น่าจะเหยียบอะไรแหละนะคะ ถึงขาบวมแค่ข้างเดียวก็บวมถึงข้อเข่าเลยนะคะ แต่ก็เดินได้ปกติ กินหญ้าได้ปกติ แต่จะลงน้ำหนักเท้านะคะ ไม่เต็มร้อยนะคะ เหมือนตอนที่ ปกติดีนะคะ อันนี้ก็คือแบบเจ็บขานะคะ ก็จะลงน้ำหนักเท้า เบานิดนึงเนาะ เพราะอุ้งเท้าก็รู้สึกจะบวมๆด้วยนะคะ ขอให้น้องขวัญเงินหายไวๆนะคะ หายวันหายคืนเด้อลูกเด้อ ไม่รู้ว่าไปเหยียบอะไรมา เพราะว่าควานก็พาไปอยู่ป่านะคะ ตั้งแต่กลับมาจากงานช้างก็ไปป่าทุกวัน ไปตำตอไม้หรือเปล่าไม่รู้เนาะนะคะ ก็ยังหาไม่เจอนะคะ น่าจะอยู่ลึกหรือเปล่าเนาะนะคะ พรุ่งนี้คุณหมอจะมาดูอาการอีกทีหนึ่งนะคะ ดูจากการเดินก็เดินลงน้ำหนักเท้าได้นะคะ แต่ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่เนาะ มีแบบกระเพกกระเพกหายไวๆนะคะ